รายการ Human Talk คุยเรื่องคนกับดรดนัยจันทร์เจ้าฉาย ดำเนินรายการโดยวิชัย วรธานีวงศ์
กลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับของ Human Talk ครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่กับผมวิชาวรธานีวงศ์และในช่วงที่สอง จะได้ฟังเรื่องราวมุมมองที่น่าสนใจนะครับ จากทางท่านดรดนัยจันทร์เจ้าฉาย ประธานมูลนิธิธรรมดีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมีข่าวดีๆมาฝากกันเช่นเคย แต่ว่าก่อนที่จะคุยในรายละเอียดนั้น ทราบมาว่าวันนี้ทางคุณดนัยเองก็มาฝากกัน โดยเฉพาะเรื่องราวของอาชีพที่เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานในพศแบบนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวคุยกับท่านเลยนะครับ สวัสดีครับคุณคุณดนัยครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยและสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ครับ ในฐานะที่คุณดนัยเป็นนายจ้างที่น่ารักนะครับ เป็นเจ้านายที่ลูกน้องทุกคนเนี่ยให้ความเคารพนะครับ แล้วก็ทุกคนองค์กรเนี่ยก้าวหน้าไปด้วยดีจนทุกวันนี้อย่างกรณีของไม่ว่าจะเป็น DC Consultant นะครับ รวมถึงสำนักพิมพ์ ดี เอ็มจี
ครับ
เนี่ยก้าวมาทุกวันนี้ โอ้ กี่ปีฮะ ผมว่าน่าจะไม่ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีไหมครับ
ยี่สิบกว่าครับยี่สิบถึงสามสิบละครับ
โอ้
ฮะก็ยังเป็นองค์กรเล็กๆครับคุณวิชัยไม่ใช่องค์กรใหญ่เลย
ฮะ ครับ
นะครับมีทีมงานไม่กี่คนนะครับแต่ว่าเราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่เราดีใจมากก็คือว่าคือไม่ว่าบางท่านอาจจะออกไปแล้วนะครับออกออกไปคือเติบโตในสายงานต่างๆของเขาเนี่ยเอ่อวันนี้ก็ยังกลับมานะกลับมาช่วยกันทำงานอื่นๆที่บางทีมันเป็นงานจิตอาสาเอ่อที่อาจเขาอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงแต่ว่าเขารู้ว่ามันมีเอ่อคุณค่ากับจิตใจของเขาแล้วเขาไม่ใช่มาคนเดียวนะครับคุณวิชัย
ครับ อืม ครับ
เขามีลูกเข้ามาด้วยเดี๋ยวนี้
โอ้ <laughs> เป็นเจนใหม่ๆแล้วเออ
มีลูกมา เออไม่เจนใหม่ๆมาเราก็รู้สึกเออมันมันก็เป็นมันเป็นสายใหญ่มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งการที่เราเป็นองค์กรนะคุณวิชัยองค์กรเนี่ยบางทีเราจะมุ่งมุ่งไปที่เรื่องของธุรกิจแต่อย่างเดียวเนี่ย
ฮะ อืม
เออไม่ใช่ครับจริงๆแล้วองค์กรเนี่ยก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนขยายจากครอบครัวเรานะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นเราเป็นผู้ว่าจ้างนะครับเราเป็นนายจ้างเอ่อที่เราไม่ใช่แค่บริหารองค์กรเราให้ขับเคลื่อนไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเท่านั้นเนี่ยนะครับแต่เรายังมีมิติของการที่เราไปเป็นส่วนต่อเชื่อมกับความสุขของครอบครัวเขาด้วยผมว่าอันนั้นเนี่ย
อืม อืม
จะทำให้องค์กรความเป็นองค์กรของเราเนี่ยคือมันมีความน่าอยู่คุณวิชัยเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยอย่างมากครับ
เอ่อมันมันมีความน่าอยู่แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นที่รองรับการเติบโต
อืม
ของครอบครัวเข้าไปด้วย อย่างวันนี้คุณคุณวิชัยเรามีกิจกรรม
โอ้
ผมขอขอได้ยกตัวอย่าง คุณวิชัยอาจจะเบื่อนะฮะ
อะฮะ
ผมต้องขอโทษด้วย แล้วถ้าเกิด <laughs> ท่านผู้ฟังรายการเบื่อ ผมก็ต้องขอโทษขอโทษด้วย แต่ว่าเออผมก็มีหน้าที่นะครับที่ต้องขับเคลื่อนนะครับ เรื่องของการที่ทำอย่างไรให้คนไทยเราเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ จากโครงการในพระราชดำริต่างๆ มากมายทั่วประเทศเนี่ย เราก็ได้ขับเคลื่อนโครงการตามรอยพระราชานะครับ คือโครงการเนี้ยนะฮะและที่ผมกำลังออกอากาศอยู่เนี่ยเราก็กำลังตามรอยพระราชากันอยู่นะฮะเอ่อคุณวิชัยครับ
อืมดีเลยครับ
นอกจากเราจะเปิดโอกาสให้กับลูกหลานของพนักงานเราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการนี้แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ยังมีลูกหลานของอดีตพนักงานเราเนี่ยก็มาด้วยครับคุณวิชัยเด็กตัวเล็กๆเนี่ย
ครับ
แล้วมันมันคือสีสันมันคือความสวยงาม
อา
มันคือการส่งต่อนะครับ ทั้งกิจกรรมองค์ความรู้อะไรหลายปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ ไปสู่เจนใหม่ด้วย
อืม นี่สิครับ เป็นความสวยงามนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเวลาที่มาทำงานร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้ววันหนึ่งจะหามีเส้นทางใหม่
อืม
ๆ นะครับ มีโอกาสที่น่าสนใจ
อืม อืม
ออกไปปุ๊บเนี่ยก็ยังกลับมาได้ เพราะว่าจริง ๆองค์กรเดิมเนี่ยยังเป็นเหมือนบ้านหลังเดิมที่คอยต้อนรับทุก
อืม
ๆ ท่านอยู่ ถูกต้องไหมครับ?
ถูกต้องเลยครับ
อา โอ้ ดีจังเลย อันนี้ดีใจแทนน้อง ๆ หรือว่าหลาย ๆ ท่านที่ ที่ทั้งทำงานอยู่ ณ ปัจจุบัน แล้วก็ที่เคยทำงานอยู่กับองค์กรของที่คุณดนัยเป็นผู้บริหารนะครับ เอาละครับ
ครับ
เรา เราจะมาขอความรู้จากคุณดนัยก่อนที่เดี๋ยวจะในตอนท้ายรายการคุณผู้ฟังที่สนใจกิจกรรมที่คุณดนัยพูดถึงจะได้รายละเอียด
อืม
คือในช่วงเวลาแบบนี้สถานการณ์ของผู้ใช้แรงงานเป็นสถานการณ์ที่ประมาทไม่ได้
ฮะ
ผม ผมเข้าใจถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีการ disrupt มา
ถูกต้องครับ อืม
ระ ระดับหนึ่ง และในขณะเดียวกันมันก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เลือกเพิ่มเติมด้วย
อืม
เรียนเชิญคุณดนัยให้ความรู้หน่อยครับ
ครับ ก็คุณวิชัยครับ การ disrupt ที่มันรุนแรงมากเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ คือเป็นการอาจจะไม่แค่
อืม
disrupt นะครับ อาจจะเป็นการ stop หรือว่าเราอาจจะใช้คำว่า freeze <laughs> คือ freeze โลก
เอ่อ
freeze โลกของเราไปสักสักระยะหนึ่งนะฮะ สองสามปี มันก็แน่นอน โอ้โห มันทำให้เราเกิดการช็อกขึ้นมานะฮะ ทั้ง เอ่อ ทั้งในส่วนของนายจ้างก็ดีนะครับ หรือว่า เอ่อ คนที่ทำงานก็ดี ก็คือทั้งสองฝั่งหมด หมดเลย มัน มันคือเป็นการ freeze โลกชั่วขณะนะครับ และในขณะเดียวกันในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันก็เปลี่ยนแปลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คุณวิชัยครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ชีวิตของใครหลายคนเปลี่ยนนะ คุณวิชัยว่าเปลี่ยนไหม
อืมจริง
เปลี่ยนเพราะอะไร
ครับ
เปลี่ยนเพราะบางคนตกงานเลยอ่ะ อันนี้เรา เรา เราพูดความจริงไปนะครับ บางคนรายได้ลดไปเลย ใช่ไหมครับ บางคนรายจ่ายเพิ่มอีก ถูกไหมฮะเพราะว่า
โอ้โฮ แทบทุกคนเลยครับ <chuckles>
มันมีปัจจัย แล้วโดยเฉพาะเราไม่พูดถึงเรื่องค่าไฟใช่ไหมครับ
อาครับ
เราเรา
อันนี้ร้อนมากครับ <chuckles>
แต่เราจะ เราจะไม่พูดนะ
ครับ
แต่แต่แต่ทีนี้มันก็เลยมีคำถามว่า
เออ
เอ๊ะ แล้วไอ้เทรนด์การทำงานเนี่ยของคนยุคใหม่เนี่ยนะฮะทั้งไม่ว่ากลุ่มคนที่ทำงานประจำก็ดีที่อาจจะมีรายรายจ่ายเพิ่ม รายจ่ายเพิ่มนะฮะเราจะทำยังไงนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานประจำแต่เป็นฟรีแลนซ์นะครับ เราจะปรับทักษะนะที่คุณวิชัยพูดเสมอเลยกับแขกรายการของเราหลายท่านเลยนะครับ
อืม
ในการปรับทักษะการทำงานนะครับ
ครับ
up skill re skill และผมก็ต้องขอเพิ่ม life skill เข้าไปด้วยเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ใช่ไหมครับคุณวิชัยทำอย่างไรเนี่ยเราจะไม่หลุดนะตัวเราเนี่ยจะไม่หลุดออกไปจากตลาดแรงงานนะครับ
อืม
และเราอย่าลืมว่ามันจะมีตัว เอ ไอ ใหม่ๆเข้ามานะฮะและเราจะพัฒนาตัวเราเนี่ยเพื่อให้เนี่ยยังได้รับโอกาสใหม่ๆได้อย่างไร และบางทีอาจจะเป็นการเติบโตด้วยนะฮะในสายงานของเราด้วยนะครับ
อืม
แม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะดูว่ามีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญวันนี้เราอาจจะมาทบทวนกันคุณคุณวิชัยนะครับว่าอาชีพใดบ้าง อาจจะบอกว่าเจ็ดอาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากขึ้นนะฮะหรือว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเรายังได้รับผลตอบรับในเชิงบวกนะครับ
ครับ
จากผู้ว่าจ้างด้วยนะครับ คุณวิชัยว่ามีแรงงานอะไรบ้างครับเจ็ดอาชีพนี้ครับ
น่าสนใจครับอ่าถ้างั้นเริ่มต้นที่อาชีพแรกเลยได้ไหมครับคุณดนัย
เราลองมาดูกันนะฮะ อ่า อ่าอาชีพแรกที่ยังเป็นที่ต้องการมากเลยคุณวิชัยครับ อาชีพทางด้านการตลาดฮะ
อ๋อ ยังไงก็จำเป็น
นะ
ใช่ครับ
เออเราอาจจะมองว่าเอ๊ะการตลาดนี่เป็นอาชีพพื้นฐานนะฮะทั่วไปแต่ทุกท่านครับเอ่อความเป็นจริงแล้วเนี่ยงานด้านการตลาดเนี่ยยังคงมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างผมเองเนี่ยเราเป็นองค์กรเล็กๆเนี่ยนะครับ เราก็ยังต้องการนะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านตลาดอยู่นะครับ โดยเฉพาะ
อืม
การตลาดออนไลน์ คุณวิชัยครับการตลาดออนไลน์
อ่า อันนี้สำคัญคือตลาดออนไลน์ ครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการแข่งขันสูงขึ้นนะครับ และสามารถสร้างความได้เปรียบอย่างมาก และผมเชื่อว่าวันนี้ไม่มีใครปฏิเสธ พอเราพูดเรื่องนี้ปั๊บ online marketing นะฮะเอ่อองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องให้ความสำคัญแน่นอนนะครับ เพราะว่าการขายการตลาดก็ยังเป็นหัวใจหลักของทุกธุรกิจอยู่ แม้กระทั่งในปัจจุบันนะฮะทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องการตลาดออนไลน์เนี่ย มันก็จะต้องแบ่งแยกย่อยไปอีกนะครับคุณวิชัยนะฮะการตลาดออนไลน์มันก็จะมีเรื่องของ
ฮะ
content marketing <laughs> อันนี้สำคัญนะฮะ content นี่สำคัญมากๆเลยการการขายประเด็น
อืม
นะครับการขายข่าวนะครับ
ฮะ
การทำสินค้าบริการของเราเนี่ยให้เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจของคนที่ใช้มือถืออยู่ปัจจุบันนี้ จะทำอย่างไรเราเรียกว่า
ใช่เลย
content marketing นะฮะ แล้วก็ขยายไปติดกันก็จะเป็นเรื่องของ digital marketing นะครับ การเข้าไป boost post ต่างๆ การเข้าใจระบบแพลตฟอร์มทั้งหลายนะฮะ ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ทั้ง ไอ จี ทั้ง YouTube
และ TikTok
TikTok โอ้มี TikTok ด้วยผมลืมขอโทษทีตัวใหม่
<laughs> ครับอันนี้สำคัญ
คุณวิชัยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเออและและหรืออาจจะมีอื่นๆตามมาในอนาคตเพราะฉะนั้น
อืม
digital marketing ก็จำเป็นและสำคัญมากๆนะฮะแล้วตอนนี้นะผมเข้าไปดูคุณวิชัยปรากฏมีตำแหน่งนี้ด้วยนะ ตำแหน่งนี้นะแต่คุณคุณวิชัยเนี่ยคงจะทราบมานานแล้วแต่สำหรับผมเนี่ยเพิ่งทราบนะฮะก็คือตำแหน่ง
อันไหนเอ่ย
C เอ่อไม่ใช่ ซี อี โอ นะเราจะรู้ว่ามี ซี อี โอ มี ซี โอ โอ ใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
แต่อันนี้เป็นตำแหน่ง เอส อี โอ Specialist
อ๋อ อ่า
คุณวิชัยอธิบายได้ไหม
อ่า
เอส อี โอ Specialist เขาทำอะไรครับ
คือคือณวันนี้ในในโลกของออนไลน์เนี่ยครับการที่จะต้องสร้างความเป็นหนึ่งสร้างความรู้จักสร้างความจดจำแล้วก็ทำให้คนนี้หันมาคิดถึงในแบรนด์ในสินค้า
เอสอี โอ อืม
แต่เดิมเนี่ยหลายๆคนก็มองเรื่องของ
อืม
เอส อี โอ เป็นส่วนหนึ่งของการตลาดที่ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการค้นหาและยิ่งมีนวัตกรรมทางด้านพวก
อืม
เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับคุณดนัยครับโอ้โหแข่งกันดุมาก
ครับ
คนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านลักษณะแบบนี้กลายเป็นที่ต้องการขององค์กรชั้นนำนะฮะ
อืม
ค่าตัวนี่สูงทีเดียวสูงมากทีเดียวครับ
ครับ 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 และค่อนข้างหายากด้วย นะครับ
ยากด้วยใช่
ใช่ไหมครับอ่าก็เป็นอะไรที่เนี่ยแหละเป็นที่ต้องการคือถามว่าในขณะที่สถานการณ์อาจจะดูแล้วโอ้โหมันหมิ่นเหม่กับหลายๆอาชีพแต่ว่าในทางกลับกันน่ะมันก็ยังมีอาชีพที่มันเป็นที่ต้องการอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าเราเราสามารถที่จะไปในในเส้นทางต่างๆได้หรือไม่และอีกเอ่อ
ใช่ครับ
เอ่อตำแหน่งงานหนึ่งครับคุณวิชัยนะครับอีกด้านหนึ่งคุณวิชัยหายากมากจริงๆนะครับผมเองเนื่องจากว่าผมเป็นเอ่อกรรมการตรวจสอบและเป็นกรรมการอยู่ในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะอยู่หลายที่เหมือนกันคุณวิชัยปรากฏว่าเราก็ตกใจนะว่าทำไมเวลาเพราะเราเข้าไปทำด้านเนี้ยนะครับ เอ่อ คนที่ทำงานในตำแหน่งนี้เนี่ยหายาก คุณวิชัยคิดว่างานด้านไหนครับ
เอ่อถ้าหากว่าให้ผมคาดเดา
เป็นที่ต้องการมาก
ผมผมเข้าใจว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้วยไหมฮะหรืออื่น
อืมปรากฏคุณวิชัยตำแหน่งนี้น่าเป็นที่ต้องการมากๆเลยนะฮะด้านบัญชีและการเงิน
ๆโอ้ครับ หัวใจสำคัญของธุรกิจ
มันเป็น มันไม่น่าเชื่อนะฮะ ว่าเออคนที่ทำด้านเนี้ยหายไปไหนกัน นะฮะเป็นที่ต้องการมากเลย
อา
ผมเป็นเออที่เออผมเป็นเนี่ยอยู่ในบอร์ดอยู่หลายๆแห่งเนี่ยแล้วผมมีหน้าที่ไปตรวจสอบด้วยนะเป็นประธานตรวจสอบอยู่สัก สามสี่ ที่คุณพิชัยโอ้ทำไมไม่มีคนทำงานด้านนี้เลยนะครับ turnover บ่อยมาก นะครับแล้วก็
อา
หาคนที่ทำงานด้านนี้ที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญมีความละเอียดรอบคอบเนี่ยน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับนี่คืออีกหนึ่งโอกาสเลยนะครับ
อืม
นะฮะ แต่เราอาจจะสายสำหรับผมอาจจะสายเกินไปที่จะไปเรียนด้านการบัญชีและการ
อา <laughs> ครับ <chuckles>
นะฮะแต่อันนี้เรากำลังชี้ช่องทางให้ว่าเนี่ยเออแม้ว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีเด็กที่จบมาด้านนี้แต่ว่าณขณะนี้นะครับเอ่อ ตำแหน่งนี้ยังเป็นที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีการเงินก็ตามนะครับแล้วต่อไปเนี่ยเขาก็ขยับขึ้นเขาจะเป็น Certify นะก็คือเขาจะต้องได้รับใบรับรอง
อาใช่ครับ
อะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถไปดำเนินงานทางด้านการเข้าไปตรวจสอบเป็น auditor ตรวจสอบภายในได้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้มันมีอีกอันหนึ่งที่มันควบคู่มากับตำแหน่งทางด้านบัญชีและการเงินเขาเรียกเป็น
อืมครับ
Security Analyst ครับ Security Analyst นะครับก็เป็นนักวิเคราะห์ทั้งการลงทุนด้วยนะครับการลงทุนนะครับในตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นที่ต้องการนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
อะฮะ
คุณดิฉันการบริหารความเสี่ยงภายในองค์กรด้วยครับ
โอ้ นี้ก็สำคัญมาก ใช่เลยครับ อืม
อืม นะครับอ่ายังไม่หมดนะฮะอ่ายังไม่หมดคุณวิชัยอีกอีก
โอ้โฮครับๆครับยังมีอีกครับ
อีกส่วนหนึ่งนี่โอ้ผมว่าเราเห็นภาพชัดเจนมากเลย นะฮะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ไปทำงานด้านนี้กันนะฮะ เห็นกันเต็มไปหมดเลยตื่นขึ้นมาเนี่ย <laughs> คุณวิชัยว่างานด้านไหนนะครับ
<chuckles>
เห็นกันตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ในในในวงการสื่อไหมครับ หรือว่าคนที่เข้ามาสู่เรื่องของการเป็นบรรดาพวก อ่า ยูทูบเบอร์นะครับ TikToker แล้วก็
อ๋ออ๋อ
Influencer ทั้งหลาย
อันนั้นใช่
ตอนนี้คนก็ฮิตกันเยอะทีเดียวครับ
อันนั้นใช่ เออฮิตกันมากเป็นที่ต้องการมันจริงๆมันไม่มันไม่ได้เป็นที่ต้องการนะแต่มันเป็นโอกาสของเขาเองนะคุณวิชัยบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการ
อาถูกครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นนายจ้างนะฮะว่าจ้างตัวเอง นะฮะแต่ว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยสามารถทำรายได้ได้ดี นะได้ดีกว่างานประจำด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะคุณวิชัย
อืม อา ถูกครับ ถูกครับ ใช่เลย
นะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นที่ใฝ่ฝันนะครับที่จะได้คือเอ่อเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับภาษาการตลาดเราเรียกว่า
อืม <chuckles>
เค โอ แอล มันดูเก๋มากเลยคุณวิชัย
อาใช่ครับ
เค โอแอล
ใช่ครับ
Key Opinion Leader โอ้โห
อาดูเท่เลย
ค่าตัว ค่าตัว
อา
ค่าตัวสูงนะ ไม่ใช่ครับค่าตัวเขาสูงนะเขาเขารับงานมาทีหนึ่งโอ้โหเรานั่งเรานั่งดูอยู่โอ้โห
ครับ ใช่ครับ
รับกันขนาดนี้เลยนะน้องๆนะฮะนี่ก็เป็น
อืม ฮะเราทำทั้งปียังไม่ได้เขาครั้งหนึ่งเลยนะครับ <laughs> ไม่แน่หลายคนเห็นแล้วตอนแรกตกใจ
เออ เออแต่อันนี้เราก็ยังไม่สายใช่ไหมคุณวิชัยคุณวิชัยมีโอกาสนะฮะ
อืม ไม่สายครับไม่มีคำว่าสายครับ
ไม่มีคำว่าสายเลยนะเป็นเอ่อยูทูบเบอร์นะครับอินฟลูเอนเซอร์เป็น
<laughs> ครับผมพยายามอยู่ฮะ
เค โอ แอล เป็น TikToker นะคือเพียงแต่หาหาอะไรฮะหาช่องว่างหรือว่าหา niche marketing ของเราให้เจอนะครับแล้วเราก็สามารถจะเข้าไปได้นะครับผมเองหาได้ยากหน่อยคุณวิชัยเพราะว่าเราเราส่งเสริมงานด้านสาระนึกออกไหมฮะงานด้านธรรมะ
ให้เจออ่า อ่าฮะ
งานงานโอ้กว่าจะหา follower สักหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งคนหาได้น้อยนะ นะครับอ่ะยังไม่หมดครับคุณวิชัยอาชีพใดที่เป็นที่ต้องการนะฮะอันนี้เราตื่นมาเราจะเห็นตั้งแต่เช้าเลยนะฮะก็คือทางด้านเอ่อโลจิสติกนะครับคุณวิชัย
ฮะ อืม
Delivery ทั้งหลายเอ่อนะฮะ
สำคัญ
Grab เอ่ยเอ่อ Line Man เอ่ย Panda Food นะครับเป็นที่ต้องการอย่างมากเลยและรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้คนเขาไปทำงานด้านนี้กันหมดหรือเปล่า
เยอะไปหมดเลย
ใช่ไหมครับนะครับก็เป็นด้านเนี่ยทั้งเป็นไรเดอร์แล้วจะเป็นไรเดอร์นะครับส่งอาหารนะครับเอ่องาน
อืม อ่า
พนักงานขับรถส่งสินค้า งานทางด้านคลังสินค้าทางด้านสต็อกนะฮะก็ยังเป็นที่ต้องการนะครับอ่ายังไม่หมดนะฮะคุณวิชัย
ยังไม่หมดยังมีอีกฮะมีทางเลือกเยอะทีเดียวอ่าต่อเลยครับผม
งานอาชีพต่อ ยังมี ยังมีทางเลือกนะครับต่อไปอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับและยังเป็นที่ต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆครับก็คืองานทางด้านการแพทย์สุขภาพ
โอ้
และสาธารณสุข
อ่า ครับ
คุณวิชัยฮะ
อืม
แล้วจริงแล้วมันก็เป็นโอกาสระดับประเทศเราเลยเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีชื่อเสียงด้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานในกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทั้งเวชภัณฑ์เภสัชภัณฑ์ยาเครื่องมือแพทย์นะครับการขนส่งสินค้าการแพทย์ด้วยนะครับและที่ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือแพทย์พยาบาลเภสัชกรนะฮะและคนที่จะเข้ามาทางด้านนี้เรื่องของ
ฮะ ใช่ อืม
wellness นะครับการดูแล
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเอ่อต่างๆเนี่ยด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ขยายลงมาเรื่องของการนวดการทำสปานะครับเรามาตามรอยพระราชาครั้งเนี้ยเนี่ยผมกำลังตามรอยพระราชาอยู่มาที่บางกระเจ้าไม่ไกลนะคุณวิชัยปรากฏเป็นอาชีพที่ดีมากเลยนะครับเรื่องของการทำอะไรนะครับเอ่อลูกประคบคุณวิชัยเป็นภูมิปัญญา
อืม อ่า อ๋อครับ
เอาสมุนไพรต่างๆของเรามาแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วก็มาทำแล้วแต่ก็ต้องมีเอ่อมีความเข้าใจว่าเราจะมาใช้เจ้าลูกประคบเนี่ยอย่างไรแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นความต้องการในภาพใหญ่ภาพรวมและเป็นโอกาสด้วยของเรานะครับเนี่ยแหละครับคุณวิชัยด้านนี้นะครับ
อ่า จริงครับ อืม
อ่า มาดูนะครับยังมียังยังมีอีกครับคุณวิชัย
มีอีกมีไหมฮะอ่า
มีงานทางด้าน ไอที
ครับ
นะครับ งาน ไอที เนี่ยมันจะต่างจากเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงเรื่อง online marketing แต่งาน ไอที เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของเอ่อทางด้านโปรแกรมเมอร์ developer นะฮะทางด้านระบบ
อืม
System Network นะครับ
ครับ
ไอ ที Support เรื่องของ Data Analyst นะครับ เรื่องของ Robotic นะครับ เข้าไปวิเคราะห์เรื่อง Big Data นะครับ แล้วก็รวมถึงการเป็น
อืม
Application Developer ด้วย อาจจะมีการเอ่อพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ๆขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากๆ
ครับ
โดยเฉพาะทั่วโลกของเราก้าวไปสู่เรื่องของระบบ เอ ไอ มากขึ้นกว่านี้นะครับ
ประเด็นนี้ขอแลกเปลี่ยนนิดนึงนะครับ คือในโลกของไอทีที่มันมีความผูกพันกับมนุษย์มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นทุกวัน ถ้าหากว่าคุณฟังท่านใดที่มีพื้นฐานทักษะความรู้ความสามารถในด้านไอทีงานต่างๆที่คุณดนัยยกมาให้พวกเราเห็นเนี่ยนั้น เป็นงานที่ท่านสามารถหยิบจับโอกาสนี้ได้เลยทันทีนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตของพวกเรานี่อยู่ในยุคดิจิทัล
อืม
ซึ่งหลายๆอย่างมันจะถูกผันเปลี่ยนไป
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ใครที่คว้าโอกาสนี้ไม่ได้
อืม
จะสามารถทำทั้งเงินสร้างชื่อเสียง แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ด้วยนะครับคุณดนัย
ถูกต้องเลยครับอันนี้สำคัญเลย
อืม
ก็เดี๋ยวนี้องค์กรทุกองค์กรขาดเรื่องนี้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ต้องเข้าใจนะฮะ ต้องเข้าใจมากๆนะครับ ยังไม่หมดนะครับผู้ชายเห็นนะ โอ้โหโอกาสมันเยอะนะ ยังมีอีกนะครับ
เยอะมาก
นะครับ เอ่อ งานด้านนี้ผมก็สังเกตว่าจริงๆนะ ยังเป็นที่ต้องการนะครับ แล้วผมก็มีญาติเนี่ยที่เขาทำงานอยู่สายงานนี้ โอ้โห รู้สึกว่าเขาก็ประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับ ก็คืองานทางด้านวิศวกรรมคุณวิชัย
โอ
วิศวะทั้งหลาย
้ครับผม
นะฮะ เป็นที่ต้องการตลาดแรงงานไม่ใช่แค่ในประเทศนะ ต้องบอกว่าในระดับอาเซียนของเราเนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นที่ต้องการสูงนะฮะ คือตราบใดที่ยังต้องมีการก่อสร้างอะไรก็ตามคุณวิชัยนะครับ มีการก่อสร้างปั๊บงานด้านวิศวะเนี่ยไม่ไม่ขาดอะไรนะครับ
อืม
ไม่ไม่
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ต้องการแน่นอนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวะโยธาก็ดี วิศวะไฟฟ้าก็ดี วิศวะเครื่องกลก็ดี วิศวะโครงการดูในในภาพรวมของโครงการก็ดี
อืม
และยังมีวิศวกรเหมืองแร่เคมีอีก อีกคือแตกออกไปได้อีกนะฮะ
โอ้โฮ โอ้ อา
เห็นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นจบสาขานี้มาก็ไม่ตกงานแน่นอน จริงไหมครับคุณชัย
สบายเลยอา
น่าและนะครับยังมีนะฮะยังมีอีกนะฮะอีกสายงานหนึ่งยังเป็นที่ต้องการนะครับอย่างมากเลยนะครับ ก็คือสายงานทางด้านการผลิตทั้งหลายนะครับแล้วก็ทางด้านช่างเทคนิคนะฮะเราก็พูดถึงนะครับธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์
ครับ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทั้งหลายนะครับ ก็เป็นเอ่อเป็นสายช่างนะคุณวิชัย สายช่างในโรงงานอุตสาหกรรม
อา
นะครับโดยเฉพาะการผลิตนะครับประเภทสินค้าอุปโภคบริโภค เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมนุษย์เรายังต้องมีการอุปโภคบริโภคยังต้องมีโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงงานในสายงานนี้ นะครับเป็นที่ต้องการ นะครับเพียงแต่เราเนี่ยต้อง
อืม
up skill re skill ให้ทันกับระบบเทคโนโลยีต่างๆทั้งหลายเท่านั้นเองครับคุณวิชัย
ครับ จริงๆผมเข้าใจว่ามีอีกเยอะโอกาสมีอีกมากอยู่ที่ว่าณวันนี้ใครเห็นก่อน
อืม ครับ
ใครลงมือทำก่อนนะครับ แล้วใครเดินหน้าไปก่อน คุณดนัยครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย แปลว่าในฐานะของที่ทุกคนเป็นทรัพยากรบุคคล ซึ่งมีค่ามากที่สุดในองค์กร ผมเข้าใจแบบนั้นนะครับ เราก็หยุดนิ่งไม่ได้ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ทันยุคทันสมัย เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการพัฒนาตัวเองแล้วต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
attitude ครับคุณวิชัยคือทัศนคติของเรานะฮะ
อ่า
มุมมองในในเรื่องของการคิดบวก นะครับเอ่อนี่แหละมันเป็นเป็นโอกาสของเราคือเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต นะครับแล้วก็เรียนรู้ได้แม้กระทั่งงานที่เราทำอยู่เนี่ยอย่าคิดว่าเราเนี่ยเอ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเรายังสามารถพัฒนาคืออัปเกรด
อ่าฮะ
up level ตัวเราเองไปเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญมันคือทัศนคติหรือว่า mindset ที่ดีของตัวเราเองที่เราพูดกันบ่อยๆคุณวิชัยต้องมี growth mindset ครับ
ใช่เลยนะครับและทีนี้เรื่องของ
นะฮะ
growth mindset เรื่องของการพัฒนาตัวเองสำคัญที่สุดคือพื้นฐานด้านการศึกษา เรามาแจ้งข่าวดีให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันดีกว่าไหมครับ ว่าท่านใดที่มีบุตรหลานหรือว่าสนใจที่จะพัฒนาในด้านการศึกษา มีทุนการศึกษามอบให้ใช่ไหมครับคุณดนัย
ถูกต้องเลยครับคุณวิชัยแล้วก็จะเรียนเลยนะฮะว่าก็เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกคุณวิชัยครับที่เอ่อเราได้เปิดโอกาสให้กับคนทุกกลุ่ม นะครับถ้าคุณวิชัยเข้าไปดูในรายละเอียดนะฮะก็คือว่าไม่ใช่เฉพาะคนที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นแต่หมายถึงว่า
อือหือ
น้องๆที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลาย นะครับที่เป็นเด็กชายขอบอะไรต่างๆเนี่ยสามารถจะเข้ามารับทุนนี้ได้ด้วยนะครับคุณวิชัยครับนะเราก็กำลังพูดถึงนะครับทุนของ สมเด็จพระญาณสังวรนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่ยพระนามเต็มนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่ได้มีการเปิดรับสมัครนะครับเรียกว่าทุนวชิรญาณสังวร
ครับ
นะครับ ซึ่งสำคัญมากก็คือว่าปีนี้เนี่ยคุณวิชัยให้ทั้งหมดเจ็ดสิบสามทุน นะครับ
ครับผม
เป็นทุนที่เราทำเพื่อเชิดชูพระเกียรติ นะครับพระเกียรติคุณของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับเป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องนะครับติดตัวผู้รับทุนจนกว่าจะจบการศึกษาสูงสุด
อ่า
นะฮะสูงสุดก็คือว่าแล้วแต่ว่า
อืม
นักเรียนคนนั้นเนี่ยจะไปสูงสุดที่ตรงไหน นะครับไปได้เลยไปได้เรื่อยๆและก็ให้เปล่านะครับไม่มีข้อผูกมัดใดๆด้วยนะครับไม่ต้องมีการใช้ทุนนะครับแล้วก็ทุกระดับเลยนะครับตั้งแต่ระดับเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆประถมมัธยมนะครับอุดมศึกษาจนจบไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือไม่ได้มีเอ่อ
ครับ
qualification หรือคุณสมบัติสูงเท่าไหร่นะฮะก็มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมนะครับเอ่อไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ คุณวิชัย
โอ้โหเด็กมีโอกาสเยอะขึ้นนะครับ ครับผม
มีโอกาสนะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ก็ได้แล้วคือเราไม่ได้เน้นที่เด็กที่เรียนเก่งนะฮะแต่เราเน้นที่เด็กที่มีความดีนะครับเอ่อปีที่แล้วเป็นปีแรกเนี่ยให้เด็กนะฮะแสดงทัศนคติเรื่องความกตัญญูเท่านั้นคุณชัย
ครับ
ว่าความกตัญญูของเขาเนี่ยเขาคิดว่าอย่างไรนะครับขอให้เป็นเด็กที่มีความดีนะครับมีความกตัญญูนะครับอยู่ในครอบครัวยากจนขัดสนทุนทรัพย์นะครับมีความประพฤติดีตั้งใจเรียนช่วยเหลือครอบครัวชุมชนสังคมตามกำลังและโอกาสนะฮะเพราะนี่เป็นโอกาสของลูกหลานทุกคนนะครับไม่ใช่แค่เด็กไทยเท่านั้นเด็กทั้งหมดเลยที่นะครับมีชีวิตอยู่ในราชอาณาจักรไทยทุกคนมีโอกาสหมดนะฮะเริ่มเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่
อืม ครับ
สี่ พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับทาง Facebook นะฮะ Facebook มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ครับด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ และอีกงานหนึ่งก็คือไถ่ชีวิตเป็นมหาทานครั้งที่ สองร้อยเก้าสิบหก นะครับ รายละเอียดทั้งหมดนี้คงต้องติดตามผ่านทางเพจของมูลนิธิธรรมดี
ครับ
แล้วก็เพจส่วนตัวคุณดนัยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า วันนี้เวลาน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาขยายกันต่อในเดือนหน้านะครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณดนัยและคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ Human Talk เช้าวันอาทิตย์ หกโมงเช้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ